Now listen.
เฮ้ยผมต้องไปเปลี่ยนเป็นชุดอะไรเนี่ย
สูตรกลม
โอเค
สูตรกลม สูตรไงวะ
ใช่ มันมีสูตรอื่นไหมเนี่ยแบบ สูตรมันไม่ค่อยโดดเด่นอะ
ใช่
ไปหาดูกันไหม
ไปเดี๋ยว
ไปกูนักนักกระลาดครับตายแล้วค่อยมาส่งครับไอ้เหี้ย
ผม
เออนี่ก็อยู่กับหลานนะ
ไหนอะ
สูตรส้มอ่ะเฟี้ยว
เอาสูตรส้มนะสูตรส้มอ่ะ
โอเคพี่
ยืนยืนคุยอยู่ใช่ไหม ยืนคุยกับหนุ่มอยู่ใช่ไหมเจ๊ยืนคุยกับหนุ่มอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่เชิงนั้นก็น่าจะงั้นแหละ
เนี่ยเนี่ยไปร้านเสื้อผ้าไหมแก นั่นรถใครวะ
โอ้ย ตามด้วยเอาดิ ไอ้ไอ้ไรเซิร์ฟมันจะเรียเพื่อน
เจ๊จะเอาชุดนี้เหรอเอาชุดกลมนี่เหรอ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่คือ เจ๊ จะดู
เปิดเหี้ยอะไร
อีกนะอยากดูสีอื่นอะ
เฮ้ยเยส
สีมันไม่ค่อยโดดเด่นอะ
โอเค
โกเพื่อนไม่สวนกูอะโกเพื่อน
ทันเหรอทันก็ทันว่าไอ้เหี้ย
สวนกูหน่อยสวนกูหน่อย
เซิร์ฟ
เจ๊จะดูสีอะไรวะ เจ๊
มีตังค์สองพันห้าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ไปเบิกเออ
โมง
รถรถสามคันกูหายหมดเลยต้องไปเบิกราวทั้งสามคันเลย
เซิร์ฟจะรีนะครับแม่
เอ่อซิซ่าซิซ่าซิซ่า
ง
ว่าว่า
เซิร์ฟมันจะรีอ่ะเออมันเก็บให้กันได้ป่าวะไม่ได้เนาะ
เซิร์ฟจะรีนะ
เนี่ยอยู่กะลาเนี่ย
เซิร์ฟจะรี
ไม่ได้เก็บยังไงอ่ะผมมาช่วยหมอเก็บ herb อ่ะ
ผมเซ็งอยู่นะ แม่งผมจะไปเปลี่ยนเสื้อแม่งเซิร์ฟรี
หมดแล้วครับเพื่อแตก
ไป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 
เออ
ต้องให้ทุกคนเขาโหวตอะต้องให้ทุกคนเขาโหวตอะเจ๊
ไอ้ไรกูไม่เห็น herb
นี้แล้วก็เดี๋ยวต้องไปดูสีที่มันยังไม่มีคนใช้อ่ะ
ใช่ใช่
กูไม่เห็น herb ไอ้ไร
กระลาดิ
อยากได้สี
ใช้แล้วใช้แล้ว
ไม่เหมือนใครนะ
สีส้มสีส้มสวย
มันมีเหรอ
ไม่ดูอะ
ไปลองดูเนี่ยเดี๋ยวรอเมืองรีแล้วก็เดี๋ยวไปดูกัน เก็บรถด้วยนะเมืองจะรีแล้ว เดี๋ยวได้ไป
เอ้า herb หายอะไร herb หาย
เอา ชื่อแกงคิดได้ยังอ่ะ
ยังไม่รู้อะเจ๊เจ๊ช่วยผมคิดหน่อยดิ
เบรกกิ้งเหรอมึงอยากเบรกกิ้ง
กูหากูเห็นกูไม่เห็น
ชอบแนวไหนกันอ่ะ
herb อะเพื่อน
แนว
กูไม่เห็น herb
แนวไหน
ไอ้แจ๊ด
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆกู
ไอ้แจ๊ด
แต่ชอบ
เอา herb ให้
แนวไหนแต่มีแบบนำเสนอมาไหมเอามาเลือกหลาย ๆ อันมันจะได้แบบ
เดี๋ยว
กูไม่เห็น herb อ่ะ
ให้ทำเสื้อเป็นโอ้ยไอ้เหี้ยขาอ่อนทำเสื้อเป็นแล้วก็ใส่โลโก้
ไปส่งกูกระดาษหน่อยไปส่งกูกระดาษได้ไหม
ใส่โลโก้ปั๊มสีไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ให้เขาใส่ใช่ครับ
ไปส่งกูกระดาษได้ไหม
ใช่ครับ
เลือกสีมาแบบยังไงอะ
ผมจะได้ส่งให้แอดครับผมจะได้ส่งให้แอด
อ๋อ ต้องมันต้อง
งั้นเดี๋ยวกูเก็บรถเดี๋ยวกูเอารถมาให้นะ กูยืมรถแป๊บนึง
ไม่มันต้องมาคุย
รถแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาเก็บรถ
เขาชอบสีอะไรกันอะไรประมาณนี้เจ๊
เอ้าเหี้ยแล้ว
เออ ใช่มันมันต้องคุยกันก่อนไงว่าเออจะเอาสีอะไรแล้วก็เอาสีมาดูอ่ะแบบ
ใช่ใช่ใช่
มันโอเคไหมว่าเออเป็นสีประมาณเนี้ย
อ่ะ เดี๋ยวเอารถไปเก็บกระดาษก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไป
จอน
ครับ
ซื้ออาวัน
หมอไม่มีอะดิ
อาวันอะไรนะ
โอ้โหไอ้โกมึง
ตังโอซี
อาวันตังโอซี
ใช่
ซีซ่าหมอรถไปเก็บก่อนนะ
เอาแก๊งก่อนไหมเอาแก๊งก่อนดีกว่า
โอเคครับ
ไม่ไม่ถ้าเสร็จแล้วไงได้แก๊งอะไรเรียบร้อยหมดแล้วซื้อให้หน่อย
ซื้อให้ใคร
ซื้อให้ผม
อื้อหือไอ้แจ๊สมึงนี่สุดยอดจริงๆเลย กูยังขี่รถกระป๋องอยู่เลย พวกกูขี่รถกันดีหมดแล้ว
ห้านาที
ไหนขอขอขอดูคน
นี่นี่วันนี้
คนที่อยู่ในดิสเราหน่อยมีกี่คน มารวมตัวกันตรงนี้หน่อย
สวัสดีครับ
ใครวะ อันนี้
นี่ครับหมอไอ้โกลงไอ้โก
เกินพี่ชัดก็เกิน ขยะ
เอาง่ายๆคุยกันเลยว่าอยากได้ชุดอะอยากได้ชุดสีอะไร
เนี่ยเดี๋ยวออกออกประเทศกันปะแล้วก็ไปนั่งคุยกันดีๆปะ
ได้ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจัดการคนก่อน
ครับดับอ่ะ
เอา
ทักมาในหัว
ต่อยกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยต่อยแล้ววิ่งหนีด้วย
ผมบูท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 
ต่อยแล้ววิ่งหนีกูด้วย
หมี
ว่าไงครับ
หัวหมี
safe zone safe zone safe zone safe zone
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูจะแตก
เฮ้ยอ่ะ
ไม่ไม่มันไม่ใช่เส้นจอนอกกระดาษอะ
เหรอ
มันไปม่วงสาวใช่ไหม
มันไปโรงเรียนอะตอนเนี้ยทุยอ่ะ
ไปอ่ะแค่นั้นพอ
มีอ่ะโอ้
เข้ามายัง
เอาส้มนะ
เข้ามายัง
ส้มเลยส้มเลย
ผมเข้ามาแล้วนะ
ข้ามแล้ว
สีส้มสีส้มอืม
ผักมันโคตรอร่อยเลยเจ๊
สีอ่ะได้ เอ่อสูตรใช่ป่ะสีสูตรอ่ะคือข้างในเดี๋ยวนะฉันคิดอยู่ก่อนว่าถ้าตัวสูตรมันเป็นสีส้มใช่ป่ะ
อือฮึ
ตรงคอปกอ่ะ
ต้องสีขาวอย่างเดียว
สีขาว
ใช่
ใช่
แล้วข้างในข้างในคอปกคือมันเป็นเสื้อข้างในที่เป็นคอเต่าอ่ะสีอะไร
คอเต่า
เออฮะ
คอเต่านี่มันคือคออะไรวะ
ไอ้ที่มันปิดคอไงที่ที่เราใส่กันอยู่ตอนเนี้ย
อ่ะฮะ
เดี๋ยวผมชี้ให้เนี่ยผมลองเข้าไป
อือฮะ นั่นแหละคืออยากรู้ว่าถ้าถ้าเราใส่แบบนั้นอะถ้าเราใส่กับกางเกงขาวใช่ปะตัวข้างในมันก็ต้องเป็นสีขาวดิ
ใช่ ถ้าใส่กางเกงขาวนะ
แต่ว่า แต่ว่าข้างในอะมันไม่มีสีขาวแบบเป็นขาวเหมือนกางเกงเว้ยมันจะเป็นสีออกเทาๆปะ
ใช่มันจะออกเทาจะไม่ขาว
ก็สั่งทำกางเกงด้วยเลย
ค่อยๆเลือกกันเราจะได้ไม่ต้องมาเสียดายที่จะมาเปลี่ยนชื่อกันบ่อยๆไง
จอนไปไปไปโรงพยาบาล จอน อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมชี้ให้ขอปกเป็นไง
เซิร์ฟเขาได้แล้วเหรอพี่ประเทศเขาได้แล้วเหรอ
เห็นที่ขอผมปะ
เข้าได้แล้ว
อ่าอ่า
นั่นแหละเป็นงั้นแหละ
อ๋อโอเค
เอ่อ จอนปะจอนเป็นหัวหน้าแก๊งใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่จอนเป็นหัวหน้าแก๊ง
ใครก็ไม่ได้เป็นหรอกเป็นครอบครัวทั้งนั้น
อะไรนะ
ใช่ครับไม่เรียก
สีฟ้า
แป๊บนึงนะอะไรนะเธอ
ไง
เอ่อที่อยู่ในดิน
รอรอเขาไปเข้าโรงพยาบาลก่อนไอ้ตี
ไม่ใช่
ไอ้ตีรอเข้าโรงพยาบาลก่อนรอพี่จอนเข้าโรงพยาบาลก่อน
อะไรนะ ไม่ครับเขาจะเป็นเอ่อตัวป่วนของแก๊งน่ะ
ตัวกลตัวกลนี่นี่นะ
รักษาอย่างเงี้ยผมแม่ง
ใช่ค่ะ
ไม่ทำหาเลย
เขาต้อง
นอนโรงพยาบาลเงี้ย
เตรียมอาวุธนะเธอ
เอามาดิเออไม่ใช่
เธอเธอหามเธอหาม
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาคอ
สวัสดีโกกับไอซิต้า
ไปพี่ไป
เออ
ไป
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 ไม่รักพาตัวเนี่ยนะ
ยังไม่พร้อมเลยนะครับ ชื่อบื้ออยู่นะไอ้ตี
ยืน
ขึ้นมาดิ
ขึ้นมาเลยสิ เอาเอา
เอ้ยอย่าซื่อบื้ออย่างนั้นดิ
กำลังรวมตัวกันครับ ได้แล้วเสื้อสีส้ม ได้เสื้อสีส้ม
นี่ชื่อแก๊งอะไรครับเนี่ย
ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ
เฮ้ยชื่อแก๊งก็เท่แล้วอ่ะคิดดูดิ
เฮ้ยรถหาย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเล่นแม่งเลย
ชื่อแก๊งนี่คิดได้ยังไงครับถามจริง
ไปไหนกันพี่พี่แจ๊
ตลาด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 
ตลาดนะ
ใช่แล้วก็จะแยกย้ายกันทำงานแล้ว
โอเคผมผมทำงานเกี่ยวกับพี่แจ๊สใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ เดี๋ยวอีกสองคนอีกสองคนขุดเหมือง
ผมครับผม
ครับครับครับ ไอตัวหนึ่งไอตัวนี้มึงไปกูเลยไปมึงไป
อุ๊ย
ฟ้าเกิดอะไรตรงนี้เนี่ยฟ้า
เอามอไซค์ไปเหลือหกสิบโลพี่แจ๊ค
อ่าเอาหกสิบโลไปดีกว่า
เอาหกสิบโลไปได้อยู่หกสิบโล
ไปไหนอ่ะ
ผมไม่อยากจะเมื่อย process ไก่เหมือนพี่แจ๊คนะ
มีเขารอห้องสอบแล้วอ่ะมีใครไป
ไอ้เหี้ยมึงไปกูสองคนมึงมันไม่เมื่อยหรอก กูเดียวกูเมื่อยตายเลยเหี้ยตอนนั้นกูนั่งสองชั่วโมงกว่าเลย
อันนี้เราจะใส่ชุดนี้ก่อนใช่ไหมก่อนจะทำแก๊ง
ใช่ใช่
อ้าวไม่มีคนคุมสอบเหรอ
งั้นพาผมไปเปลี่ยนชุดหน่อย
ทักแอดไปดิ
งั้นพาผมไปเปลี่ยนชุดหน่อยเดี๋ยวผมกดตังค์ก่อน
ได้ได้กูพาวรถกูก็ต้องเบิกใหม่ ดีว่ะ
เดี๋ยวรอผมอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยทำไมอ่ะมีปัญหา
เพื่อ
ขึ้นดิพี่จอนเป็นอหย่างวะ
มันขึ้นไม่ได้ไปนั่งหลังนี่แหละ ชุดไหนวะเลขเท่าไหร่วะน่ะ
สามสิบพี่จอน
อ๋อมึงชนใครวะน่ะ
ฮะฮะ
ชนใครเมื่อกี้เนี่ยกระเด็นเลย
ไม่รู้เลย
โอเคตัดผมดูเรียบร้อยขึ้น หรือเปล่า
เอ้าเจนไปไหนวะ
กู
ไอ้เชี่ยไปคุยหนุ่มอีกมั้งกูว่า ไอ้แจ๊ดมึงเห็นเจ๊ยังกูเห็นละ
เอาเป็นรายการเนี่ยนะ
ขอบคุณครับ
พี่จอนขาดอะไรอ่ะ
ฮะ
ขาดอะไรบ้างอ่ะพี่จอน
ผมขาด
มาแล้ว
ผมขาดไอ้ ผมขาด
อันนี้วิชาไปเหรอ
อะไรอ่ะ
เอาละครับ
เยสพี่อันนั้นพี่จอนปะ
เนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ใครวะยืนกับฉันอ๋อนั่นไงเปลี่ยนชุดแล้วนี่
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ตกอุ้ยอืม
ขอโทษเจ๊
หัวแตกกรุณาพาฉันไปหาหมอเดี๋ยวนี้เลยจะตายแล้ว
อ่า
เอาข้าวมาให้กินด้วย
ขอบคุณครับ
ข้าว
อยู่ไหนพี่
สิบห้า
อยู่ดีๆไม่เป็นควายเสียเงินไอ้เหี้ย
อืม
โอเคผมเห็นละผมเห็นละ
ปวดใจจริงๆเลย
เดี๋ยวมา
กำลังรวมแก๊งนะกำลังรวมแก๊งอยู่กำลังรวมแก๊ง
ข้ามถนน ขอแบบเอาอะไรมาก็ได้
งั้นเอาขนมปังไปชิ้นหนึ่ง
พี่จอน
ว่าว่า
เอาขนมปังไปชิ้นหนึ่งนะพี่
ข้างหลังวะ
ฮะ
ไม่เห็น
เอาขนมปังมา
เห็นข้างหลัง
เห็นเห็นอยู่
จ้องไม่จ้องเฮ้ย
ไปมาเอาดิ
แก๊งใหม่
ไม่
เอาก่อน
แบกแบกไปก่อน
แก๊งใหม่กำลังขึ้น
เอาขนมปังไปเอ้ยเอาอันนี้ไปเนี่ย
เอามา
ไปละไปละ
แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวอ่ะแล้วฉันจะกลับยังไง
โอ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวให้เขามารับเดี๋ยวผมจะไปทำงานเนี่ยผมรีบ
เรามีเจ๊มาช่วย
ผมผมผมเห็นแกส่วนรวมไง
หมอก็อยู่ไหนไม่รู้ ฉันจะตายแกดูฉันวิ่งอยู่ดีก็มาทำฉัน
พี่ตัดหน้ารถผมเอง
เอ่อแจ็คแจ็คก็ทำงานก็ได้แจ็คก็ทำงานเลยก็ได้ครับ
โอเคโอเคไอ้ไอ้นี่เนี่ย นี่พี่ชายกูกูไม่รู้
โอ้ยตีผมทำไมเนี่ย
ว่าไง
ชื่อแก๊งเหรอ
ไปไอ้บุ๊คไม่ทาง ที
โอ้ เฮ้ยผมต้องไปฮิวแล้วเนี่ย
มันก็ยัง มึงก็ยังจะถีเด้อ
ไม่ไม่ผมจะเอาไปเก็บผมจะเอาไปเก็บขอย้ำขอย้
แก๊งผม แต่ละตัว
ำไปส่งผมลงมาเลย
ลงมา
ผู้ชายปะ
ฉันก็ทำประโยชน์ที่แก๊งอะนะ
ใช่
ผมเสีย
ไม่เอาแก๊งน่ะได้ตีกันตายหมายถึงแก๊งเราอะตาย
ใช่แต่แต่
แก๊งยิ่งมีน้อยด้วย
เขาน่าจะจำเจได้อยู่ ใช่
ไม่มีใครมาตีเราหรอ
เขาอยากเล่นบ้างต้องทำไงเขาต้องดีๆเห็นพี่บอกว่าเห็นพี่บอกว่า
อ่ะชื่อแก๊งชื่ออะไรเร็วจะได้เอาใส่
เต้นอะไรกันเนี่ยโอ้โห
แจ็คบอกดิแก๊งชื่ออะไร
สักเพลง
จริงแล้วแล้วคน
อันไหนไอ้ที่ฉันพิมพ์ไปตรงตัวปะ
อ๋อ
เอาตรงตัวไปเลยเจ๊เอาแบบตรงตัวไปเลย
ช่างเตยเก่าป่ะเนี่ย
ใช่
ก็เนี่ย
เก่าทำไม
ตรงตัวยังไงแบบอ่านว่าขวาน
จำได้ปะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
จำได้ไง
ใช่เจ๊ใช่
ไม่ใช่เหรอ
โอ้โหจะพิมพ์ยังไงดีวะ
มีผัวแล้วชัวร์อะไรน้องชาย
เปล่าก็ไม่รู้ถ้าไอเนี้ย
พี่พี่ไปเสือกของเขาของเขาทำไมอ่ะ
เตยจำไม่บอกเลย
ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
เห็นไหมเขามี
ที่พิมพ์มาเนี่ย
เป็น
เดี๋ยวผมดูแป๊บ
พี่พี่กระโดด
แม่งคนละ
แต่แต่เขายังไม่ได้เข้าเมือง ไม่เป็นไรแอบแซบได้นะ
เอาไปใส่
แอบแซบ
เฮ้ยผม
เขาแอบแซบได้เหมือนกัน
ผมโสดครับผมโสดครับโสดครับยกมือ
ไอเราอยู่แก๊งเสื้อขาวนะ
ไปส่งผมหน่อยครับไปส่งผมลงมาหน่อยใครไม่รู้ตีผมตกรถเนี่ย
เสื้อขาว ขาวใหม่
อันนี้ก็ได้เจ๊อันนี้ก็ได้เจ๊
ขาวใหม่อ่ะที่มันจะมีอยู่แก๊งเสื้อขาวแก๊งเสื้อเขียวที่มันไม่ถูกกันอ่ะต่อยกันตลอดอ่ะนั่นแหละ
เจอแก๊งชมพูเดี๋ยวกัน
โอ้ยนี่เราก็จะสร้างแก๊งเสื้อชมพูพอดีเลยใครจะสร้าง
ผมก็อยู่ผมก็อยู่แก๊งนี้ไง
อ๋อ
อะไรมาทำไมฮะเราอะมาทำไม
ไม่นะ ไม่เสือก
ไม่เล่น
อะไรอะไรกดทำไม
ไม่ไม่ผมเรียกหัวกิ้งก่าไม่เรียกพี่
เอาเอาสรุปจะ
มึงใช้เรียกกูว่าหัวกิ้งก่า
จะไปปะล่ะพี่จะไปไหม
ไม่เดี๋ยวผม
ไปไปเดี๋ยวพี่เอารถไปเก็บก่อน
เดี๋ยวผมไปทำงานรำกับเจ๊เขา
เดี๋ยวผมถล่มบอลพี่เลย
แยกย้ายกันทำงานเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทำงานตามกับเจ๊เขา ก็ไปเยี่ยมผมกับเจ๊เขาด้วยแล้วกันนะ ทุกคน
ไปไหมเนี่ย
ไปดีครับไปไป
ขอตั้ง